อุ้ย จุ๊บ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 
ก่อนชมคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเล่นเกม R O V วันนี้จะมาเล่นโหลด เล่นโหลดอะไร เล่นโหมดลง rank กันนะครับผม ลง rank เราจะใช้ตัวที่สำหรับผมนะ เล่นยากที่สุดก็คือ Florentino นะทุกคนนี่เราจะเล่นตัวนี้เลย เซตนี้ แบบนี้เราก็จะเล่น Florentino ลง rank แพ้คือแพ้ชนะคือชนะครับไป solo rank เพราะเราไม่มีเพื่อนเลยทุกคน เพื่อนส่วนใหญ่ก็ลบ อาร์ โอ วี ไปหมดแล้ว ก็ไม่ค่อยมีเพื่อนเล่นแล้วอ่ะ ขอปรับแสงนะครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ ไม่ค่อยชอบแสงสว่าง แต่ชอบตอนกลางวัน กำลังรอครับผม เมื่อไหร่โฆษณาจะกดเนี่ย เออ กดแล้ว โอเค
อาร์ โอ วี
เพราะว่าวันนี้เราจะเอาตัวที่เล่นยากที่สุดมาเล่นในเกมนี้ครับทุกคนไปลุยเลย ไปเดินไป ทีมที่ ทีมดีที่อะไรนะ ทีมดีๆที่ลงตัว เออใช่ อ๋อขอคุ้มก่อนไปคุ้มกันอะไรตรงนั้นล่ะไม่ต้องคุ้มกันหรอก
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
มาเจ้าหญิงน่าจะอยู่ในนี้นะครับ ในพุ่มไม้นะ
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
อุ้ย จุ๊บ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 โอ้โห โดน จุ๊บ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 โอ้โห ผมโดนลำยับเลยทุกคนเป็นไง บอกแล้ว เชื่อผมยังว่าผมเล่น Florentino ไม่เป็น แต่ผมก็ยังเล่นนะ เพราะว่า เพื่อความสนุกของคลิปนี้ เราจะเล่น Florentino ครับ เอามาสิครับ ก็มาดิครับ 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 พุ่งไป พุ่งไป ผมไม่ถึงอ่ะทุกคน อือฮือฮือฮือเป็นไง ต้องพึ่งพลังแห่งป้อม ลำมั่วบอกเลยตอนเนี้ย ถึงจะเล่นถึงโล่นะนะโล่ฟ้านะ อันนั้นไม่ใช่ฝีมือหรือประสบการณ์อันนั้นเขาเรียกว่า
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
เวลาครับทุกคนเราเล่นบ่อยๆ เฮ้ยโล่ทอง โล่ของคลิปแล้วเป็นสีทองหมดเลย เหลืองเหลืองทองทอง ไปฟันไป เวเลสขึ้นมาแล้วครับทุกคน เราก็จะรอดักเลย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เราจะเล่นให้บุกบุกยับยับ มาดิเวเลสมาดิมาดิเวเลสอุ้ยเราโดนผลักมาดิเวเลสมาดิเวเลสอุ้ยมาดิ
แทง
มาดิไม่กลัว มาดิไม่กลัวเพราะผมหนีแล้วจ้าไม่กลัวหรอกจ้า มาดิ มาดิมาดิ มาดิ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  เราไม่เป็นก็สู้ได้บอกเลยมาดิ
You have defeated an
มา
เต้นรำกันเถอะ
เล่นอยู่แล้วเต้นลามาบอกเลยเราชอบเล่นมาก ขอบคุณ เอส คิว ถ้าเกิดไม่มีนายแล้วก็เราก็ไม่สามารถเบิร์ดเวลเลสได้
บางครั้งการใช้เวลากับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือน
flicker ผมไม่สำคัญสำหรับผมครับ flicker เอาไว้หลบหลีกเท่านั้น เขาก็เอาไว้ลบหลีกกันนะ ผมเอาไว้หนีลบหลีก ไม่เอาบวก อุ้ยอุ้ยมันอยู่ในนี้พอดีเลย มันอยู่ในนี้พอดีเลย มาดิ
An enemy has been defeated.
ผมฟอร์เรนติโน่นะครับ ผมเป็นผู้ชายที่หล่อที่สุดนะครับ
An enemy
มา
Don't run away.
อันนี้เราเล่นแบบบวกๆเราจะไม่ยอมแพ้ เราจะไม่กลัวอะไรทั้งนั้น
Has been defeated.
เราจะบุกยับยับ เอ้าโอ้โห
Have been defeated.
เวเลสเกือบตุยนะ แต่เราตุยก่อนไง มา สู้อีกรอบหนึ่ง
วันนี้ข้ามีนัดเดทกับใครกันนะ
ดาบของฉันมันเป็นสีแดงแล้ว มันจะจัดการผู้ที่ อะไรดี ผู้ที่มาหยามศักดิ์ศรีของฉัน เดินแบบขั้นเทพ เท้าเอวแล้วก็หยิบดาบไว้มือหนึ่ง บอกแล้วผมโหด
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
ว่าของฉันช่างงาม ฟังบ่อยเลยทุกคน
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้วกัน
โอ้ ไม่โดนเลยครับเวเลส
เชื่อ
อีมาสิ
Ultimate.
มาสิมาสิ
มาเริ่มเต้นรำกัน
An enemy has
โดนแล้วนะเออโดนแล้วนะ โอ้ สามตัวมาหาผมคนเดียว แล้วไงเราก็ตุยทุกคน สามกวน
Enemy
ปรับตัว
ไป
ultimate.
และก้าวข้าม
โอ้โห
An ally has been defeated.
วีล่าโหดมาก วีล่าโหดมากเลย ไม่เป็นไรเอาใหม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาใหม่นะเพื่อน ไม่มีอะไรผิดพลาดอยู่แล้ว เราโดนลุมเราก็ไม่ต้องแบบเราไม่ได้
Ultimate. Executed. Your team has destroyed a tower.
เราโดนลุมแล้ว ไม่เป็นไรเพื่อน วีล่าเอ้ยเวเลสไม่ใช่วีล่า เห็นหรือยังว่าผมมา เห็นหรือยังว่าผมมาฮะ เห็นหรือยังว่าผมมา อีไม่เข้าเลย อุ้ยมาเอาแล้ว มีเพื่อนแล้วเอาทันทีนะเวเลส ไม่ใช่เวเลสสิเออถูกแล้ว
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
มันมีตัวบี เยอะอะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
เพื่อนช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วย เอ้ย บอกโจมตีทำไมอะมันก็ต้อง
มาเริ่ม
โห ลำไม่พิวเท่าไหร่
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
ที่รัก ฟังบ่อยนะทุกคน พูดคำเดิมๆอ่ะน้อยน่ะปาเข้าไปเลย
Bloodbath.
ปังไม่มีคน อุ้ย มีด้วย ว้า
Double kill.
เรารู้ว่ามันนายใช่ไหมอุ้ย เทวนาโคตรโหด กดไหนเลย กดไม่โดนด้วยกดแล้วมันเลื่อน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
อะไรเนี่ย คือผมเป็นอะไรหรือนิ้วผมเป็นอะไร กดแล้วมันชอบเลื่อน มาสิ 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 มาสิปาดอกไม่โดน มาสิ มาสิ เดี๋ยวมันก็พาเพื่อนมาอีกอ่ะ
Legendary!
เอ้ยเพื่อนเดนเจนเดดี้เดนเจนเดโอ
ท่านหญิงริมฝีปากของท่านช่าง
Shut down!
เอาไว้ค่อยคิดก็แล้ว
ไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป ไม่โดนเหรอ
An ally has
ไอ้บุ๊ก ลาก้อยเวเลสมาแล้วเหรอมาแล้วเหรอป้อมยังไงก็แตกอยู่แล้วอะ
has destroyed a
มายังไงป้อมก็แตกมายังไงป้อมก็แตกบอกไว้ก่อนเลยมายังไงป้อมก็แตกบอกไว้เลยมายังไงป้อมก็แตกแล้วก็ตัวแตกด้วย ตัวก็จะแตกด้วย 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 ตัวก็จะแตกด้วยบอกไปก่อน
อ้า
ตัวก็จะแตกด้วยบอกไว้ก่อน ป้อมแตกตัวคุณก็จะแตกนะครับแอนเนตมาถอย
ความสัมพันธ์ช่างเป็นเรื่องวุ่นวายเสียจริง
อยู่ในป้อมแล้วถอยก่อน มาเทลมาแล้ว น่าจะเอ็น เอ็ม วี พี ในเกมนี้เพราะเขาโหดจริงๆ โหดอะไรนักหนาแอนเนตไม่โดนด้วย เอ้ยไม่โดนแล้วก็ยังไงเราก็ต้องพุ่งโอ้ โหโดนล้อม
An ally has been defeated.
โดนเราต้องตีเข้าฝ่าวงล้อมใช่ไหม โอ้ยพอเหอะพอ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  พอเหอะพอเหอะขอร้องขอร้องขอร้อง หุยรอดด้วยฮ่าฮ่าฮ่า เวสตาคอสมารับแทงให้
ถอยก่อน
เอาไหมล่ะเพื่อน
แถวนี้มีสาวๆต้องการความช่วยเหลือไหมเอ่ย
เอาไหมเพื่อนเอาเราก็เอาบอกไปก่อน
An enemy has been defeated.
มา โอ้โห อะไรอะครับลุมอะครับไม่เป็นไรหรอก เวเลสวันนี้แหละเป็นวาระสุดท้ายของแกแล้ว จริงหรือเปล่าไม่รู้
ท่านหญิง
แอคไว้ก่อน
An ally has been defeated.
ทำทรงแอคเนี่ยจะได้สแบ็กเด็กไปนอนโรงพยาบาลในเกม อาร์ โอ วี
Team has destroyed a tower.
โอ้โหโดนดูอีกแล้ว สู้ดิลามไป
You have been defeated.
เวเลสอีกแล้ว
An enemy has been defeated.
ไม่ใช่ดิ วีล่าโอ้โหครับว่าแก๊กเขาแข็งแกร่งนะครับ
Shut down.
เพิ่งพูดไปแบบแบบว่าแก๊กแข็งแกร่ง
เราถูกฝึกมาให้ต้องรอด
นาคอสไปแล้วครับเราต้องรีบแทงให้กับ นาคอสอุ้ย
Enemy ultimate.
บัตเตอร์ไฟเลือดเพิ่มเลือดเพิ่ม เลือดเพิ่มครับ ยังไง ก็น่าจะมาหาผมอยู่ดีเฮ้ยอะไรอ่ะเขาเรียกว่าอะไรกล่องสมบัติอะไรสักอย่าง มาเรารออยู่ในนี้แหละเรารออยู่ในพุ่มไม้นี่แหละ
อย่าทำให้เสียบรรยากาศสิที่รัก
มา รู้เหรอว่าเราอยู่ในพุ่มไม้อ่ะ
มาเริ่มเต้นรำกัน
โดนโดนลาวิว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 
ของเราถูกโจมตี
โดนลาวิวโดนลาวิว เอาลาวิวเลยเอาลาวิวเลยเอาลาวิวเลย
Defeated an enemy.
มูฮ่าฮ่าฮ่า
An
มูฮ่าฮ่า
defeated.
เลย เป็นอมตะเหรอเป็นอมตะอุ๊ย
Kill.
ปาไปโดนอะไรวะน่ะเออ เดี๋ยวเพื่อนมาหนีดิครับเราไม่อยู่หรอกบอกไว้ก่อน
Tower has been destroyed.
เฮ้ยมันตีบอลเราแตกแล้วเลนบนโอ้โห
Been defeated.
ชับชับแป๊บเดียว ชับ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 เอ้ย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 มาทำไมนะทำไม อยู่ในพุ่มใช่ไหม มาเราตีป้อมเลยครับ บวกทำไมล่ะตีป้อมดีกว่าทำประโยชน์ตามทีม
บางครั้งการใช้เวลา
เพื่อนเพื่อนบวกไปเถอะ ยังไงเราก็ต้องไปบวกอยู่แล้วอยู่แล้ว
นะ
การมาบวกครั้งนี้เราจะแพ้หรือไม่
Defeated.
มาเริ่มเต้นรำกัน
อุ้ย เอ้ย ถือว่าได้ support แล้วกันเลย ใครเข้ามาโอ้ยโอ้ยวีลาโคตรแรง
Defeated.
โอ้วีลาโคตรแรง
Has been defeated.
เอาเลย
Destroyed a tower.
แตกวีล่า เอ้ยเพื่อนอย่าเพิ่งจบสิไม่มีเรายังจบไม่ได้
Has been defeated.
ไปเลยเพื่อนจบเลย
He has been defeated. Ace.
อุ้ยมันออกมาแล้ว บัตเตอร์ไฟออกมาเท่ากับโลกแตกนะครับทุกคน เพราะว่าเราจะซุ่มเอ้ยเอ้ยได้ว่ะเอ้ย
Been defeated.
แจ็คเราเป็นสายเมดดึงทีเมื่อกี้เลือดลดไปครึ่งหนึ่งโอ้ย
Executed.
เอ้ยมันป้อมมันใกล้แตกแล้วแล้วมันดันยังไงก็ชนะ ตอนนี้เรารีบรีบเร่งไป
Has been defeated.
เอ้ยออกมากันรัวๆเลย
แถวนี้มีสาวๆต้องการความ
เราจะเปลี่ยนรองเท้านี้ดีไหมอุ้ยชนะแล้ว ชนะแล้วทุกคน victory โอ้โห ก็โหดอะครับ ไม่ใช่คนโหดนะ ก็ทีมมันโหดอะครับผม ก็ทีมผมโหดอะครับ อืม ฆ่าได้สองตัวเราอย่าว่าเราอย่าบอกเลยตัวเองโหด ไม่โหดหรอกจริงๆฮะ ช้าจัง ช้าจังแพลตินัมเป็นแพลตินัมสามขีด โอ้ แพลตินัมสามขีด ว้า อ่า ดูกันว่า damage เราจะเท่าไหร่ เราเป็น อุ้ยเราเป็นที่โหลด้วย เฮ้ยเกมนี้เป็นที่โหล ทุกอย่างเราน้อยกว่าเพื่อนนะ แต่อัตรารับ damage ของเราเยอะนะ ทุกคนรับความเสียหายนะ เอ้ย ไม่ใช่ กดผิด อือหือ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายนะครับ ชาว อาร์ วี ทุกคน